Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสศินิภา คุณโอปา และคุณนภัสมากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero กลับมาอีกแล้ว วันนี้น่าจะเป็น deck profile อันสุดท้ายของช่วงต้นเดือนแล้วแหละนะครับ กับ Nova Grappler ครับ สายไลอาบราวคูเกอร์นะครับนะก็เป็นหนึ่งใน clan event รอบนี้ครับ ไปกันอย่างไวๆครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับบาคูเกอร์นะครับก็เป็นสายในตำนานอีกสายหนึ่งที่ใน Zero ค่อนข้างเก่งเลยแหละนะครับแล้วรอบนี้ก็มีของเสริม แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ของเสริมมันไม่ได้ออกมาเยอะขนาดนั้น มันเก็บจากของเก่าพอสมควร ถ้าใครอยากจะเล่น deck นี้อาจจะต้องไป craft หรือไปเปิดของเก่าพอสมควรนะครับผมโอเค ตัวเริ่มยังใช้เป็นตัวเริ่มตัวนี้ครับ ดีที่สุดของมันเลยนะครับ ก็แค่ boost Vanguard ติดเบ้า hit van counter blast หนึ่งเปิดสามหาการ์ดที่ติดชื่อเบ้านะครับขึ้นมือหนึ่งใบ ดังนั้นเราเลยต้องใส่ พี จี เบ้าครับ เพราะว่ามันคือ พี จี เบ้านะครับ แล้วก็จะมีตัวเป็นตัวทิ้งไตของเบลครับตัวนี้ แล้วก็มี text call ได้ด้วยถ้าใน soul เรามีการ์ดเกรดสามอยู่ แล้วก็จะมีการ์ดเกรดหนึ่งใบใหม่ครับ มี text ในช่อง rear guard gen break หนึ่ง once per turn เมื่อ rear guard ใบอื่นเรา stand ถ้าอ่าถ้าในชื่อว่าเบลในช่อง Vanguard นะครับ ด้วยผลของเอฟเฟกเนี่ย ก็ stand ตัวมันตามนี้บวกสามพันได้ด้วย แล้วก็จะมีตัวสุดท้ายเป็นตัวตีหมื่นครับ แค่นั้นเองเอามากดนะครับ แล้วก็เกรดสองครับ จะเป็นของเก่าเกือบล้วนๆเลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้ก่อนของเก่านะครับ เมื่อโจมตี hit van stand ตัวมันเองเขาอาบวก สามพันจนจบ turn แล้วก็จะมีตัวตี สิบสอง นะครับ ตัวตี สิบสอง van ติดชื่อเบลสามใบ แล้วก็จะมีตัวใหม่ครับ เมื่อมีเบลสตาร์ ride ลงมาหรือเป็นเกรดสามหรือ stride ลงมานะครับนี่บวก ห้าพัน แล้วถ้าตี hit counter blast หนึ่ง stand ตัวมันเองได้เช่นกัน แล้วก็จะสุดท้ายเราจะใส่ตัวของบาคูเกอร์ร่างที่เป็น ride chain เกรดสองไว้ถามว่าทำไมถึงใส่ตัวนี้ จริงๆเอามาแบบเผื่อยืน van ติดแค่นั้นเองครับ ถ้ามันยืน van ติดเนี่ยมันถึงจะไม่ได้ยืนหมื่นยืนเก้าพันนะ มา combo ตี hit van เอานี่เปิดปุ๊บแล้วนี่หงาย dam คืนได้เช่นกันนะครับ ก็จริงๆมันไม่มีอะไรใส่แหละ มันโล่งๆ จะใส่วานิลาก็ได้นะครับ อีกสองใบ ทีนี้มาดูที่เกรดสามนิดนึงเกรดสามเราขอยัดเป็นไม่ยัด trigger เลยนะ เพราะว่ามันแน่นๆกับเกรดสามที่เป็นชื่อเบลแล้วมันน่าจะเล่นง่ายกว่านะครับ ก็จะมีตัวใหม่ครับเบลตัวนี้ก็เบลที่ทำ text ห้ามการ์ดได้ ซึ่งเวลามันโยนเทคเพราะมันโจมตีปุ๊บถ้ามี rear สามใบหรือมากกว่า stand นะครับอ่าสามใบมากกว่า stand rear guard อ๋อขออภัยเมื่อโจมตีนะครับอ่าเลือกการ์ดสามใบหรือมากกว่า stand rear guard นะครับก็แล้วฝั่งตรงข้ามจะปา พี จี ต้องทิ้งเกรดสามให้ จะมีตัว ride ทับก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะยืนเป็น van ได้ limit break สี่บวกห้าพันนะครับและมี text ในช่อง Vanguard เมื่อโจมตีจะติดชื่อเบล hit Vanguard counter blast สองดิสมือ stand ตัวมันเองได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็จะมีตัวนี้ มี text limit break นะครับ อันนี้เป็น break ride เหมือนกัน คือตัว deck มันหลักๆอะครับ มันจะเล่นกับ break ride เป็น main ซึ่งเราจะใส่ break ride อะทั้ง สอง ตัว break ride ตัวนี้มันจะทำ stand rear break ride ตัวนี้มันจะเป็น break ride ห้ามการ์ดนะครับ โอเค แล้วก็จะมีบาคูเกอร์ร่างปกติเอาไว้ลุกตัวเองแค่นั้นเอง ทีนี้ stride เนี่ยเราก็จะใส่ด้วยความที่มันเป็นเบลนะ เราก็มันไม่ต้องใส่เวอร์ขนาดสี่ใบก็ได้จริงๆอ่ะสองใบก็เหลือกินละใบใบสองใบก็น่าจะได้ใช้อยู่ประมาณนั้น แต่ว่าอันนี้เราคือเราก็เป็นการ save cost ว่า จี อาร์ เราไม่ต้องอัดเต็มขนาดนั้นก็ได้ อ่ะ ก็จะมีตัว stride ตัวนี้ครับ ซึ่งถ้า hard เราติดเบลอ่ะมันจะหาเบลเกรดสามมาจาก deck เลย เวลามันใช้มันใช้ง่ายมาก เพราะว่ายังไงอันดับแรกอ่ะถ้าสมมุติเราไม่ถึง ultimate break ห้าที่ได้เทคต่อไปจริงๆอ่ะเรามีตัวทิ้งไตต่อไป แต่ข้อเสียคือเราเอาเกรดสามมาทิ้ง stride อ่ะนะ มันก็คือ trigger แหละนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ text ในช่อง Vanguard limit break ห้า ultimate break เมื่อโจมตีนะครับ อ่า แล้วก็เมื่อโจมตีถ้าหาชื่อเบลได้รับความสามารถ เมื่อจบการต่อสู้ counter blast หนึ่งทิ้งมือสามก็จะเอารวมมันกับ G Zone แล้วก็เอาเกรดสามบนมือมา ride ก็ text break ride ก็จะทำงานครับนะแค่นั้นเอง อันนี้ก็จะเล่นกับตัว break ride แล้วก็จะมีโมไอครับเช็คเกรดสาม deck เกรดสามเยอะขนาดนี้เล่นได้อยู่แล้ว เช็คและ stand แล้วก็วิกเตอร์ล่าง stride นะครับสองใบอาร์อาเมเทโอนะครับ อ่าวิกพาร์ทขออภัยไม่ใช่เมเทโอวิกพาร์ทวิกพาร์ทมานะครับสองใบ แล้วก็จะวิกเทนหนึ่งแล้วก็ซีบีดหนึ่งแล้วก็ฮาร์โมนิกเมสยาหนึ่งนั่นเองนะครับ trigger เป็น draw เก้า heal สี่ครับ โดยใส่เป็นแบบโบราณเลย วิธีการเล่นก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ จริงๆ ช่วงต้นเกมเนี่ยจะฟาร์มมือได้โดยการใช้ตัวเริ่มนะครับ ตัวเริ่มนี่ค่อนข้างจะฟาร์มมือได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันตีแล้วมันก็ได้ของคืน มันตีแล้วมันก็ได้ของคืน มันจะเอาอะไรไปฟาร์มมือไม่ดีนะครับ แล้วก็ทีนี้มาถึงในช่วงเกรดสองเนี่ย เกรดสองถ้าเป็นไปได้ก็เราจะใช้อีตัวที่เราบอกไปก็คือ ไอเกรดสองที่มันมีความสามารถในการตีฮิตอันนั้นเนี่ยไปยืน van ที่เหลืออย่าไปหวังอะไรกับการลุก rear มากครับ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆอะลุก rear มันแทบจะ ทำอะไรกับศัตรูไม่ค่อยได้ใน Zero เพราะว่าลุกมาปุ๊บเขาบวกห้าพัน ลุกมาปุ๊บเขาบวกห้าพัน ซึ่งมันก็เป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนแบบว่า มัน ทำอะไรไม่ได้มันตีตอดไม่ได้ การ์ดจริงมันเก่งนะ พอเวลาตีปุ๊บแม่งบวกบวกแล้วแบบ มีสองข้างอ่ะ ยืนแค่ยืนไอเนี่ย ไว้ตัวหนึ่งหรือสองตัว มันทำสามสี่ wave ได้เลยถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ตก trig แต่ว่าเนี้ยพอแบบโดน dam มือพลัง มันจบนะครับ แล้วก็ยืน van van แรก เป็นตัวเก่าหรือ เป็นตัวใหม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตัวใหม่มันจะมีภาษีดีนิดนึงบอก เพราะมันบอกว่าอ่าถ้ามีตัวที่ติดชื่อเบลนะครับ โจมตีและ hit Vanguard สามารถเอาถ้าสามารถเอาถอด soul อ่ะที่เป็นการ์ดที่ติดชื่อเบลหนึ่งใบอ่ะออกไปได้แล้วก็หงาย dam หนึ่งเวลาเล่นอ่ะมันจะมี dam คืนเรื่อยๆ ถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆ ตัวตัวใหม่จะภาษีดีกว่านิดนึง นะครับ แล้วก็ในช่วงอันในช่วง stride แรกๆอ่ะอาจจะต้องเป็นวิกเทนเป็นอะไรอย่างเงี้ยไปก่อน มันอาจจะแบบบุกปุ้งป้างปุ้งป้างไม่ได้นะครับ แล้วก็ในช่วง ultimate break อ่ะก็ stride เป็นตัวนี้มันจะหาเกรดสามขึ้นมืออยู่แล้วนะครับหาขึ้นมาใบนึงเสร็จปุ๊บ stride เป็นตัวนี้เสร็จตีเสร็จอ่า เมื่อตีเสร็จปุ๊บเราก็เหยียบเบรกได้พอมันเหยียบเบรกเสร็จปุ๊บ เราจะเอาตัวอะไรมาเบรกก็ได้อย่างเช่นตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันตีนี่หรือว่า อาจะเลือกตัวอื่นๆก็ได้แต่ทีเนี้ยมันต้องคำนวณว่าเมื่อยืนโจมตี hit Vanguard ทีเนี้ย text อ่ะมันจะขัดแย้งกันเพราะว่าพวกเนี้ยมันต้องบอกว่าโจมตี hit Vanguard ทั้งหมดมันถึงจะ stand มันก็เลยกลายเป็นว่า พอมันลงมาจริงอ่ะ unit มันจะไม่พอ stand ได้นะครับมันจะใช้เทคตัวนี้เอาจริงๆก็แอบใช้ยากเหมือนกันเพราะมันลุกตัวเองไม่ได้อาจจะแบบ เอาบาคูเกอร์ร่างแรกลงแม่งเลยแล้วก็ตี นะเพราะเราใส่ไว้ใบเดียวด้วยนะครับเอาบาคูเกอร์ร่างแรกลงตีปุ๊บสูญเสีย twin drive ช่างมันตีเอาเข้า van ให้ได้อย่างเดียวพอนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck นี้จริงๆอ่ะ มันเป็นของที่ออกมาด้วยกันมันไม่ใช่ของที่จะจะสู้ในภาค G ง่ายในระดับหนึ่งเลยอย่างที่เราบอกไปว่า โนวามันค่อนข้างเก่งจนมันโดน nerf หลายๆตัวมันโดน nerf ไปเยอะพอสมควรครับทำให้ตัวทิศทางของการเล่นของตัว มันจริงๆอ่ะค่อนข้างจะเสียหายไปเยอะพอสมควรนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้เบื้องหลังทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสมัครเป็น Trap Member นะผมฝากแฟนเพจเช่นเคย VFT By TRAP Channel ครับในข้างล่างเรามีช่อง Special Thanks นะครับสามารถ donate กันได้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ